พี่น้องเอ้ย พร้อมไม่พร้อม พร้อมแล้วขอให้พี่น้องได้พบกับนายแพทย์เกรียงศักดิ์หลิวจันทร์พัฒนาครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพันธมิตรทุกท่านที่เคารพรัก พันธมิตรก็คือ มิตรที่มีพันธะร่วมกันใช่ไหมครับ พันธะของเราก็คือหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดิน และรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติตลอดจนกระทั่งพิทักษ์ราชบัลลังก์ พ่อแม่พี่น้องครับไม่ทราบว่าพวกเรามีความรู้สึกเหมือนผมเปล่า ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหน ที่จะทรราชเท่ากับรัฐบาลชุดนี้เลย ศึกษาประวัติศาสตร์ของหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย ยังไม่เคยมีรัฐบาลหรือผู้นำหรือนายกของประเทศไหน พอดีมีประกาศด่วนขึ้นมานะครับ เขาบอกว่ารถ Fortuner สล1583 กทม เลื่อนรถด่วนด้วย ประกาศที่สอง รถยี่ห้อมาร์ค ให้เลื่อนเก้าอี้ด่วนด้วย ที่พูดนะครับว่าไม่มีรัฐบาลไหนทรราชเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องครับ ลองคิดดูนะครับว่า รัฐบาลที่สามารถทำกรรมชั่ว แค่สัปดาห์เดียวได้ถึง2กรรมวาระเดียวกันไม่ใช่ต่างกรรมต่างวาระนะครับ กรรมแรกก็คือ การที่มีพฤติกรรม ขายชาติขายแผ่นดิน สำเร็จแล้ว พ่อแม่พี่น้องครับ โปรดสังเกตเลยนะครับ กลยุทธ์หรือวิธีการของการขายชาติขายแผ่นดินเที่ยวนี้ ครั้งแรก ในการที่จะเอาเขตสันปะน้ำยกให้เขมร พวกมันก็สุมหัวรวมกันคืออะไรครับปล่อยให้เขมรมาสร้างวัดใช่ไหม วันนี้ก็ปล่อยให้เขมรไปยึดภูมะเขือเผาอีกแล้ว นี่คือการที่เอาเขตสันปะน้ำแบ่งไปให้เขมรละ เล่ห์เหลี่ยมชั้นที่สองก็คือหลอกให้คนไทย7คน ไปที่แนวเขตปันเขตหลัก73เขตตั้งแต่1ถึง73ใช่ไหมครับ หลอกให้ไปแล้วให้เขมรมาจับ แล้วก็บอกว่าตรงนั้นคือหลักเขตของเขมร เห็นยังครับ เล่ห์เหลี่ยมอันที่หนึ่งเอาเขตสันปันน้ำยกให้เขมร เล่ห์เหลี่ยมอันที่สองก็เอาเขตปักเขตแดนเขตที่1ถึงเขตที่73ยกให้เขมรอีกแล้ว แล้วลองดูอีกนะครับ ไอ้เล่ห์เหลี่ยม ชั้นที่3ก็คือมันจะหลอกให้คนไทย ขับเรือประมงเข้าไปแถวตราดแล้วก็ให้เขมรจับไปแล้วทีนี้มันก็บอกนี่คือเขตของเขมรอีก จำไว้เลยนะครับนี่คือเล่ห์เหลี่ยมอันที่3ที่มันยังขายไม่สำเร็จเพราะตรงนี้คือผลประโยชน์มหาศาลของมัน ผมเลยบอกว่าไม่มี รัฐบาลหรือผู้นำคนไหนเลวเท่ากับ ผู้นำยุคนี้แล้ว เลวอันที่สอง ก็คือเรื่องของการสวาปามน้ำมันใช่ไหมครับ บนความเดือดร้อนของประชาชนโดยไปเอาเหตุการณ์ที่ทางภาคใต้เกิดพายุเกิดน้ำท่วม แล้วก็อ้างว่า ผลผลิตปาล์มมันตกต่ำ แค่ใช้ตรงจุดนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วน้ำท่วมครั้งนั้นกับพายุไม่มีผลกระทบต่อเรื่องน้ำมันปาล์มเลยกระทบน้อยมากแต่เอามาหลอกประชาชนบอกว่าผลผลิตปาล์มมันตกต่ำ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ พวกมันสมคบรวมหัวร่วมคิดกันทั้งสสุราษฎร์และก็สโคราช หลักการง่ายๆครับ ปกติแล้วแบบที่รองนายกไตรรงค์บอกนะครับว่า ประเทศไทยเราต้องมีการสต็อกน้ำมันปาล์มเดือนละอย่างน้อยๆ 200,000 ตัน แต่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา มีการสต็อกเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง 70,000 ตัน แล้วก็ไปอ้างเรื่องน้ำท่วมเรื่องของพายุเห็นยังครับ จากการที่พฤศจิกาสต็อกน้ำมันปาล์มมันก็ลดลงไปแล้ว แล้วคนที่คุมนโยบายก็คืออะไรครับ สั่งให้ส่งน้ำมันปาล์มออกนอกให้มากๆแล้วเข้าไปทำไบโอดีเซลให้มากๆแบบนี้น้ำมันปาล์มมันก็ขาดตลาดสิครับ จากขวดหนึ่งประมาณ30กว่าบาท พอขาดตลาดขึ้นไปถึง60กว่าบาท งานนี้เลยบอกมีคนรวยไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท พอคุณประพันธ์จับได้แล้วมาเปิดเผย แล้วก็ตีแผ่วันนี้ก็เกิดการประเภทที่มาหลอกต้มประชาชนอีก ก็โดยการที่บอกครม.อนุมัตินำเข้าแล้วก็ให้ราคาปาล์มเหลือ47บาท แต่โทษทีครับมีการชดเชยให้กับผู้นำเข้า ลิตรละ5บาทผู้ผลิตลิตรละ9.50 บาท พี่น้องเชื่อไหมครับว่าชดเชยกับผู้นำเข้าจริง ชดเชยกับผู้ผลิตจริงไม่ใช่แล้วครับหารสอง หารสองครับ ไม่มีนักการเมืองประเทศไทยคนไหนแล้วครับชดเชยแล้วไม่มีการหารสองหารสองยังดีนะครับกลัวจะหารเหลือแค่1/3ให้คนผลิตซะอีก ผมเลยบอกนะครับว่า มันไม่มีประเทศไหนที่จะเอาความทุกข์ร้อนของประชาชนแล้วมาโกงมากิน ได้โทษทีไม่รู้จะใช้คำว่าเอี้ยขนาดไหนแล้ว แล้วแบบนี้เรายังปล่อยให้มีการบริหารแบบนี้ได้หรือครับ เพราะอะไรยังปล่อยบริหารเป็นนายกแบบนี้ได้ไหมครับ ขืนปล่อยก็วันหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องเข้าคิวซื้อข้าวถุงกินแบบที่พี่หมีพูดเมื่อตอนเที่ยง วันนั้นก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ พอน้ำมันปาล์มขาด ที่ปรึกษาใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือลุงชวน ออกมาว่าเมื่อน้ำมันปาล์มไม่มีพวกเราก็บริโภคอาหารที่เอามาต้มเอามานึ่งเสียสิจะได้ไม่เป็นโรคหัวใจอุดตัน เสียดายนะครับลุงชวนไม่บอกว่าให้พวกนักการเมืองเลิกกินน้ำมันปาล์มได้แล้วมิฉะนั้นจะกลายเป็นโลกไม่มีแผ่นดินอยู่ ภาษาอังกฤษมีนะครับโลกไม่มีแผ่นดินอยู่ No land's man ไม่ใช่ no man's land นะครับ no ไม่ land แผ่นดิน man คือไอ้พวกนักการเมือง เพราะฉะนั้นระวังถ้ายังขืนกินน้ำมันปาล์มเดี๋ยวจะกลายเป็นโลก no land's man โลกไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ เสียดาย วันนั้นถ้าลุงชวนมาบอกสักนิดหนึ่งผมก็อยากแนะนำว่าให้เลิกกินน้ำมันปาล์มเดี๋ยวจะกลายเป็นโลกไม่มีแผ่นดินจะอยู่ พ่อแม่พี่น้องโปรดภาคภูมิใจนะครับว่าวันนี้พวกเราทำที่มาร่วมชุมนุมตรงนี้นะครับเราประสบความสำเร็จค่อนข้างจะมากทีเดียวแล้ว โพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเราคงรู้ใช่ไหมครับ สำรวจคนทั่วทั้งประเทศนะครับ ปรากฏว่ามีการถามตั้งคำถามว่าท่านยังเชื่อมั่นการบริหารของรัฐบาลชุดนี้แค่ไหน คะแนนเต็ม10ผมขอปัดเป็น100ตอบโดยเฉลี่ยเหลือเพียง 34% เท่านั้นเอง 34% หรือคะแนนเต็ม10ได้แค่ 3.4 เอาง่ายๆ 34% ถ้าสอบก็คือตกซ้ำชั้นเลยนะครับตกซ้ำชั้น ไม่ใช่สอบตกนะต้องตกลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วมีการถามต่อไปแล้วถ้าอีก6 เดือนข้างหน้า ท่านจะเชื่อมั่นรัฐบาลนี้ขนาดไหน พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ 80% เกือบ 80% ตอบว่า ไม่ดีขึ้นครับ อีก 80% อีก6 เดือนข้างหน้าก็ไม่ดีขึ้น คำถามก็คือว่าแล้ววันอาทิตย์นี้ รายการอะไรครับเชื่อมั่นกับประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ยังมีหน้าไปจัดอีกหรือครับ ก็ในเมื่อประชาชนไม่เชื่อมั่นท่านถึง 34% นะครับ ยังมีหน้าไปจัดรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์เลยครับ พวกเราน่าจะไปถือป้ายนะครับว่าเขาไม่เชื่อมั่นคุณแล้วเพราะความเชื่อมั่นมันเหลือแค่ 34% ไปไว้ที่สทท 11ดีไหมครับ ดูซิว่าอภิสิทธิ์จะกล้าไปออกรายการทีวีนี้ไหม แล้วแถมยังจะขอเบิ้ลอีกเทอมหนึ่ง ก็ชาวบ้านตอบแล้วอีก6 เดือนข้างหน้าเขาก็ไม่เชื่อมั่นคุณเพราะคะแนนความเชื่อมั่นในการบริหารของคุณมันเหลือแค่ 34% แล้ว ยังมีหน้าเลยครับที่จะขอเบิ้ลเทอมที่2ถ้าเป็นคนอื่นป่านี้นะครับเขามุดหน้าหนีแล้ว แต่ทำไมอภิสิทธิ์ไม่ไปเพราะเขาป่วยเป็นโรค คลั่งตัวเอง นาซิสซึมไงล่ะครับ หลงตัวเอง เมื่อวานเราก็คงทราบข่าวนะครับว่าฝ่ายค้านเขาก็พยายามที่จะซักไล่เลียงว่าอภิสิทธิ์มีสัญชาติอะไรกันแน่ สุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามีสองสัญชาติ ถ้าคนเป็นนายกยังมีสองสัญชาติแบบนี้ กฎหมายไม่ได้ห้ามถือสองสัญชาติก็จริงแต่เขาบอกว่า20 ปีต้องเลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งถ้าไม่เลือกไม่มีบทบัญญัติว่าผิดก็จริง แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ให้ดู ผมถามว่าแล้วคน3จังหวัดชายแดนใต้ที่ก่อเหตุถือสองสัญชาติล่ะครับ คิดถึงข้อนี้หรือเปล่า เขาก่อเหตุเสร็จปั๊บก็เข้าไปมาเลเซียพอเข้ามาก็ถือสัญชาติไทยก่อเหตุเสร็จปั๊บเข้ามาเลเซีย คุณถือสองสัญชาติแบบนี้เท่ากับคุณกำลังทำเป็นตัวอย่างให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้สงบยากครับ คุณเป็นนายกไม่ใช่เป็นนายก ไม่ใช่เป็นแม่ยกของคนธรรมดาทั่วไปแต่คุณเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แต่ถือสองสัญชาติมันไม่ผิดกฎหมายใช่กฎหมายไม่ได้มีบทบัญญัติว่าผิดแล้วมีอาญาลงโทษแต่คุณเป็นนายกถ้าทำแบบนี้แล้ว3จังหวัดชายแดนใต้ล่ะครับ ทางทหารทางตำรวจเขาจะแก้ปัญหานี้อย่างไร พอไปจับปั๊บก็มีอีกสัญชาติหนึ่งเข้ามาเลยเรียบร้อยพอจะกลับมาก่อเหตุก็ถือสัญชาติไทยก่อเหตุเสร็จก็เข้าไปสัญชาติมาเล หรือว่านายกอภิสิทธิ์กำลังจะถือสัญชาติอังกฤษเตรียมบินอพยพไปอยู่อังกฤษ มันมีสัจธรรมข้อหนึ่งนะครับว่า คนที่พูดโกหกหนึ่งคำแล้ว เมื่อวานพูดโกหกหนึ่งคำ วันนี้จะต้องพูดโกหกอีก100 คำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของคำพูดที่โกหกเมื่อวาน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พูดโกหก100 คำพรุ่งนี้ต้องพูดโกหกอีก100 คูณ 100คือ10,000 คำครับ จึงไม่แปลกที่ทำไมอภิสิทธิ์โกหกได้รายวัน ไอ้นี้เขาสะสมได้เป็นรายปีแล้วครับไม่ใช่รายวัน เพราะนี่คือสัจธรรมใครพูดโกหกหนึ่งคำ พวกนี้จะต้องพูดโกหกอีก100 คำเพื่อกลบเกลื่อนความโกหกนั้น และก็มีสัจธรรมอีกข้อหนึ่งครับ คนพูดโกหก ไม่ทำชั่วไม่มี เพราะฉะนั้นวันนี้ทำชั่วหนึ่งอย่างพรุ่งนี้ก็ต้องทำชั่วอีก100 อย่างเพื่อกลบเกลื่อนความชั่ววันนี้ใช่ไหมครับ แล้ววันเมื่อลืนล่ะครับ มันก็จะทำความชั่วอีก100คูณ100ก็คือหมื่นความชั่วเพื่อกลบเกลื่อนความชั่วของพวกนี้เอาไว้ แล้วแบบนี้ถามว่าเราจะปล่อยให้บริหารประเทศได้อีกหรือครับ เราจะปล่อยให้เป็นนายกต่อไปอีกไหมครับ ถ้าไม่ทำไงดีล่ะครับ สรุปแล้วอยากจะถามพวกเราครับว่า ระหว่าง อภิสิทธิ์กับทักษิณ ใครก่อกรรมทำชั่วให้กับประเทศไทยมากกว่ากันครับ ใครครับ หลายคนก็ตอบว่าอภิสิทธิ์ อปริสิทธิ์ ก็พ่อแม่ลองดูนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่ารวยแล้วไม่โกง แต่ปรากฏว่าเป็นไง โกงทั้งโคตรใช่ไหมครับ คนที่บอกว่ารวยแล้วไม่โกงสุดท้ายคือโกงทั้งโคตร อีกคนหนึ่งบอกว่าหล่อแล้วไม่โกงแต่มันโกงทั้งโคตรทั้งแก๊งทั้งพรรคเลยครับ มีคนประเมินนะครับสมัยทักษิณเป็นนายก5 ปี มีการประเมินว่าโกงไปอย่างน้อยๆ200,000 ล้าน แต่นายกอภิสิทธิ์แค่2 ปีเท่านั้นเองโกงไปแล้ว200,000 ล้าน ถามว่าใครเอี้ยกว่ากันครับ นี่ก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับ คนหนึ่ง มีความสามารถ ในเรื่องของการ ทุจริตแบบเชิงนโยบาย แต่อีกคนหนึ่งไม่มีความสามารถในเรื่องของความคิดก็ทุจริตในเชิงสวมตอ เห็นตอที่ไหนมันสวมหมด เพราะอะไรครับ เพราะมันชอบตะไบเล็บมันเลยสวมตอ เพราะมันชอบตะไบเล็บเลยสวมตอ ตอนนี้ก็ไม่รู้ จะมีข่าวบ้างหรือเปล่าครับ บอลกับนาตาลีเตียงหักต่อไปก็คงจะมีมาร์คกับใครครับเตียงหัก สิริโชค ก็คงได้มุกนี้ไปลงในผู้จัดกวนแน่เลยนะครับ ครับสมัยทักษิณเราจะเห็นนะครับว่าทักษิณเขาก็ขายชาติ แต่เอาสมบัติของชาติก็คือวงโคจรดาวเทียมของเราขายซึ่งเป็นวงโคจรดาวเทียมที่ได้พระราชทานนามว่าไทยคมไปขายให้กับสิงคโปร์ วันนี้ก็เจออีกนะครับเพราะวงโคจรดาวเทียมมันมีวงเดียว แต่ผืนแผ่นดินที่อยู่กับเขมรทั้งบนบกทั้งผืนป่าและทะเล มันยังเหลืออยู่ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูครับว่าผืนแผ่นดินไทยแท้ๆ แต่รัฐบาลนี้ไม่ได้รักษาเอาไว้เลยแถมยังยกให้เขมรอีกอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว รัฐธรรมนูญมาตรา1บอกว่าอะไรครับประเทศไทย เป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้ ราชอาณาจักรก็คืออาณาจักรของพระราชา แต่คุณเป็นรัฐบาลได้ยังไงเอาอาณาจักรของพระราชาแบ่งให้กับเขมร แบบนี้ก็คือกบฏ มาตรา119ประมวลกฎหมายอาญาก็คือโทษสูงสุด ประหารชีวิต ระวังหัวจะไม่มีที่วางบนคอ ลองคิดดูนะครับ กฎหมายสมัยนายกชวนก็ยังออกว่าออกพระราชกฤษฎีกาว่าที่นี่คือ พื้นที่ป่าสงวน และเป็นพระราชกฤษฎีกาที่มีการลงลายลักษณ์อักษรโดยลายเซ็นของนายหลวง แต่คุณก็ยังปล่อยให้เขมรมายึดไปได้ ซ้ำร้ายกว่านั้นสิ่งที่เราเห็นชัดมากและตอกนายกคนนี้อย่างแสบมากก็คือ พยายามไปเกลี้ยกล่อมให้ วีระบุรุษของเราคือคุณวีระกับคุณลาตีบอกว่าให้รับเสียแล้วขอพระราชทานอภัยโทษ โดนคุณวีระตอบว่าไงครับ ผมถูกจับในแผ่นดินไทย ถ้าจะขอพระราชทานอภัยโทษก็คือนายหลวงองค์ปัจจุบัน ไม่ใช่นายหลวงของกัมพูชาได้ยินไหมอภิสิทธิ์ ผมมีนายหลวงคนเดียวคือ นายหลวงองค์ปัจจุบันไม่ใช่นายหลวงสีหานุ นายกอภิสิทธิ์คุณยังมีหน้าไว้ที่ไหนอีก เพราะก็ถือว่าเขาถูกจับในผืนดินที่เป็นของประเทศไทยครับ แบบนี้พวกเรายังจะปล่อยให้บริหารประเทศชาติได้อีกหรือครับ ถ้าไม่ทำไงดีล่ะครับ ถ้าไม่ทำไงดีครับ ครับ นักการเมืองเอ๋ย เจ้าจงโกงต่อไปเถิด ประชาชนกำลังขุดหลุมรอฝังท่านอยู่แล้ว รอเพียงแต่ว่าวันไหนเป่านกหวีดวันนั้นคือวันจุดจบของท่าน วันนั้นคือวันอวสานของท่าน แล้วก็วันนั้นเราจะมาเปลี่ยนการเมืองใหม่ กำจัดนักการเมืองชั่วๆระบบการเมืองอุบาทให้หมดสิ้นจากผืนแผ่นดินไทย เพื่อเราจะได้มาสร้างการเมืองใหม่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยพิทักษ์ราชบัลลังก์แล้วก็พัฒนาให้ประเทศไทยอย่างมั่นคงถาวรขอให้วันนั้นมาถึงแล้วพวกเรามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ